เห็ดดอกแรกของแต่ละเทื่องามบ่งามก็ต้องเก็บภาพเพิ่นค่ะ อันนี้เป็นเห็ดน้ำเพิงสีเหลืองค่ะ เคยเกิดอยู่อุ้มหม่องนี้ที่ว่าหลายๆตอนสองเดือนที่แล้ว อันนี้สิแม่นหลงซุ่มหลงค่ะ เนี่ยยังดีๆอยู่ เป็นห้อยลิ้นหมาแหนค่ะ แม่นนกอีหยังบุค่ะนี่ สองโตตัวใหญ่ใหญ่นี่ระวังจีมานี่ มีคนเข้าเจ้าเตือนว่า นี่นี่เนี่ยค่ะ คุณน่ะ เอาไปใส่ละซุ่มบ่เห็น โอ้พอซุ่มแล้วก็จังสี่ เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยสองโตพอเว้นบินน่ะตัวบักใหญ่และมีคนเตือนค่ะว่าหมาน้อยน่ะ ให้ระวังเหยี่ยวว่าซั่น อันนี้แม่นเหยี่ยวอยู่บ่นอค่ะคือแม่นคือแม่นอีแห้งนอเนี่ยสองโตบิน เวลาบินตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ อีกแล้วค่ะ เห็ดแม่ไก่ส้มมีค่อยอ๋อมีห้อยคนตัด เนี่ยค่ะมองเนี่ยคนตัด แสดงว่าตัดไปวังสองมือสองมือเหลืองเหลืองนั่นตุ้มน้อยๆนั่นอีกบอจักมือก็จะใหญ่พืบขึ้นมาเด้ค่ะเบิ่งทางนี้กันนะโอ้โอ้เบิ่งเขาตัดไปค่ะ มองนี่ ตุ้มนี่ กับตุ้มนี่ เนี่ยค่ะ กับตุ้มนี่ กับอันนี้ อีกสี่มือคันบ่มีคนมาตัดใหญ่ใหญ่ค่ะ เนี่ยขนาดเนี่ยกำลังแสบ ขนาดนี้อ่อนโพดค่ะคุณน่ะ ยังมีเสือเหลืองๆอยู่เด้นี่ คนตัดไปหลายดอกเลยค่ะเนี่ยอ๋อค่ะเนี่ย นั่นน่ะ เป็นนิ่มๆเนี่ยค่ะ เป็นจังสิ คือจังเห็ดดอกจอกนี่ คือคือยังบ่เน่าได้ล่ะค่ะ เนี่ยคือแมนแมนบ่นอพุ่นน่ะอยู่ในหันก็มีค่ะอยู่หมองนี่แล้วก็มองหันแต่ว่ามันเป็นสีน้ำตาลนี่ที่ค่ะ เนี่ยดอกนี่ยังยังหน่อยหน่อยอยู่อยู่ใต้ขอนนี่ นี่ค่ะดอกนี่ นี่ เนี่ย เนื้อเป็นจังสิเห็ดอีหยังบุค่ะ สวัสดีค่ะ มาหาเห็ดแม่ไก่อีกได้อเดี๋ยวนี้ค่ะ ว่าสิบ่มาแล้วล่ะ ว่าสิทิ้งช่วงให้หลายมื้อเติบอยู่ อันนี้ผ่านไปได้แค่สี่มื้อมันก็อดบ่ได้ค่ะ พ้อเพิ่นแม่นดอกน้อยก็ก็ดีใจ อันนั้นเพิ่นเป็นแม่ไก่เทาค่ะ เป็นแม่ไก่สีเทา สิตัดให้เบิ่งเด้อค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเบิ่งเข้ามาเยี่ยมเข้ามายามช่องน้อยๆของป้าเด้อค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe ให้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้ให้พ้อดอกใหญ่แน่แม่ค่ะ อยากเห็น ดอกน้อยๆ โอ้ บ่เหลือใบบ่เหลือดอกให้เพิ่นจักนิดเลย กุดเลย เนี่ยค่ะ เป็นแม่ไก่เทา ป่านี่ตั้งมีแม่ไก่น้อยดอกค่ะ อันนี้คันแม่นเอาไว้จักสี่ห้ามื้อเพิ่นก็จะใหญ่ขึ้นมาบ่หลาย เพราะว่าลักษณะดอกเพิ่นเพิ่นบานคักแล้วค่ะ อันนี้ทั้งล่าง อันนี้ทั้งหลัง ฝนตกมื้อมื้อวานมื้อก่อน แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่บ่ทันเปื้อนหลายค่ะ พี่ผู้ที่ย่างป่านำกันน่ะ เพิ่นอยากได้อยากได้ค่ะ เพราะว่ามีหมู่เพิ่นอยู่ต่างรัฐค่ะ เพิ่นเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นมักหลายเพิ่นบอกนี่ค่ะย่างอีกก่อนหาพ้ออีกค่ะ อันนี้ก็เป็นแม่ไก่ดอกแรก ดอกน้อยๆหนึ่งค่ะ เป็นแม่ไก่เทามึงดูค่ะบ่เอาไปก็บ่ได้ อันนี้เงาโอกเนี่ยค่ะคุณน่ะแซ่บขนาดแซ่บแซ่บว่างหันตัดอยู่อยู่หมองใบเขียวๆเด้อค่ะพอลุกขึ้นมา เนี่ยหมองนี้มีคนตัดไปเหรอแบบงัดไปเป็นช่อเลยค่ะแม่นเห็ดหยังโยง เห็นอีกแล้วค่ะ แม่ไก่ส้มหลายหลายก็นี่ดอกนี่เกิดอยู่หมองงามน้ำได้ค่ะ เกิดอยู่ทั้งตอนี่ค่ะคุณน่ะโอ้ยนี่คุณน่ะคุณน่ะโอ้ยบ่แท้เพิ่นมีอยู่หมองนี้น้ำเดียวเบิ่งหมองนี้ซะก่อนเด้อค่ะโอ้ยเพิ่นมาลีเกิดอยู่หมองนี้ อันนี้บ่เห็นเด้เนี่ยค่ะเพราะมาเกิดลีอยู่พงหญ้าอยู่อุ้มหญ้าว้ายอุ้มเดียวหมองนี้เพิ่นก็แพร่เสื้อได้พอแล้วค่ะเบิ่งซากเก่าปีกายย่างหาเห็นนี่หาเห็ดแม่ไก่นี่จะอยากให้พุ่นเด้อค่ะ หายากหลายเดี๋ยวกัน อาจสิเอาไว้ซั่วสิได้มาอีกมื้อใดนอ เนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวก็เกิดอีกอันนี้คือกันค่ะ เนี่ยอันเป็นเหลืองๆเนี่ยเป็นเสื้อของเพิ่น โอ้ ตัดบ่นอ เอาไว้อีกจักสิพามาจอบอีกเด้อค่ะมื้อนี้อย่าสิเอาเพิ่นไปเถาะ มื้อน่ะ สิพามาเบิ่งสุกว่าเพิ่นสิใหญ่ขนาดใดค่ะ คันดอกขนาดเนี่ยพันเป็นสมๆเด้แปลกอีหลีใหญ่เติบแหน่จักหน่อยจังสิหวาน สีเพิ่นยังบ่ทันได้ซีดถ้าเบิ่งเด้อมื้อหน้ามาคันคนเขาบ่ทันตัดไปก่อนเนี่ย เพิ่นมองอันนี้ก็สิใหญ่เป็นดอกอันตอนนี้ยังเป็นตุ่มอยู่ ไว้จัก สามสี่ มื้อ จังสิมาพามาเบิ่งใหม่ค่ะเอาไว้นี่ละเอาเพิ่นไว้นี่เพิ่นเกิดอยู่เหมาะเลยนะงามเด้อค่ะนี่คันดอกใหญ่คันคนบ่ตัดไปก่อนเกิดอยู่ทั้งตอ งามอีหลีเราก็จะบ่เราเป็นดอกงามนำเพราะว่าบ่มีงาไม้มาขวาง โอ้ยเนี่ยค่ะเห็น เบิ่งดูเพิ่นเหี่ยวเพิ่นเฒ่าไปเอง โอ้ยบัดกอนี่ เฮ้ย กอนี่ยังงามๆอยู่ค่ะ งามหลายเป็นไก่เป็นไก่เท่าเด้อค่ะเนี่ย เพียอันนึงน่ะ อันนี้ก็เบิ่งดูค่ะเบิ่งดู ความแห้งฝนบ่ตกตอนนั้นเพิ่นเลยตายไปส่วนหนึ่งอันส่วนนี้เพิ่นยังอยู่อยู่ นี่นี่ นี่อีกกอหนึ่งเนี่ย ว้าย กอนี่สิเสี่ยงไว้จังซี่ล่ะค่ะหาเพิ่นใหญ่ แต่ว่ากอนั่นสิเอาไปเอาไปคักๆเลยย่านคนมาเอาไปก่อนค่ะ นี่ โอ้ย อันนี้ อันนี้ก็ว่าท่านขาด นี่ค่ะ พูดนะ ลองดูค่ะ น่ะบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ค่ะเนี่ย จังซี่ละเพิ่นติดอยู่ขี้ดินจังไปเคลียร์ออกค่ะ พูดนะอันนี้อีก เนี่ย พูดนะ เนี่ยค่ะแค่นี้ก็หลายแล้วเด้นี่ค่ะ มึง ยายผู้ใดมาเห็นเด้อพอดีเพิ่นเป็นสีนี่คนสิบ่เห็นดอกค่ะละมองนี่เขาเจ้าก็เขาก็มาตัดหญ้าเขาเจ้าสิบ่มาตัดดอก ส่วนอันนี้อันนี้ อันนี้ก็สิตัดเอาเบิ่งดูอันนี้อันนี้คนแฮงสิบ่เห็นเนี่ยอุ้ยหลุดแล้ว โอ้ยที่แท้อันนี้หลุดแล้วค่ะ มันหลุดจากไสบุ ดีเด้อนี่เอามือมาจับเบิ่งค่ะ ดูอันนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ยังกินได้อยู่เด้นี่ อันนี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นเหี่ยวห้อยคนตัดเอาขอนทับไว้ คนจังสิบ่เห็นคันคันซึว่าคนที่เขาหูจักเห็ดอันนี้พอเขามาเห็นซากแล้วเขาจะย่างเบิ่งล่ะย่านเขาไปพ้อกอนี่ นั่นล่ะค่ะเห็ดแม่ไก่กอนั่น ยอมเสี่ยงเอาเพิ่นไว้นี่ก่อนอีกจักสี่มื้อจังสิมาจอบจังจะมาตัดค่ะ คันจะตัดไปตอนนี้ก็เสียดาย เพิ่นเป็นสีเทาคนคือสิบ่เหลียวเห็นดอก ค่อยมาตัดนำกันอีกสี่มื้อเนาะค่ะ